เทคนิคการใช้ปุ๋ยสำหรับไม้ประเภทมะพร้าวปาล์มน้ำมันอินทผลัมพวกหมากหรือไม้อื่นๆในประเภทเดียวกันนี้อันดับหนึ่งะฮะเราก็เตรียมที่ดินก่อนนะฮะเราจะปลูกตรงไหนเราจัดเตรียมที่ดินให้เรียบร้อยครับขุดหลุมฝังจุดไว้เรียบร้อยเลยเตรียมชี้จุดไวเ้เลยว่าจะลงตรงไหนบ้างเมื่อเราขุดหลุมเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ปุ๋ย j c 6 3 3เป็นตัวประเดิมเพราะว่าปุ๋ย j c ซโหตัวนี้นะฮะช่วยปรับโครงสร้างดินบำรุงสภาพดินแล้วก็กำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่มันค้างค้างหรือตกค้างอยู่ในพื้นที่ที่เรากำลังปลูกอยู่คือเซตให้มันเรียบร้อยก่อนเปรียบเสมือนเราจะกำลังมีลูกค้ามานอนรีสอร์ทใหม่เราก็ต้องซักผ้าปูที่นอนอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมปุ๋ย j c ซโหเป็นปุ๋ยเอาไว้ซักดินโดยเฉพาะใส่ลงไปก่อนเลยครับสองกำมือต่อหน,นึ่งหลุมครับแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันกับดิน ที่อยู่ในหลุมนั้นปล่อยทิ้งไว้15-30วันเพื่อให้ปุ๋ยของเราเนี่ยมันปรับโครงสร้างดินบริเวณนั้นก่อนเมื่อมันปรับเรียบร้อยแล้วครบ15-30วันแล้วเราก็เอาต้นไปลงนะฮะตามเทคนิคของเพื่อนเลยนะฮะจะลงแบบไหนแล้วแต่เทคนิคของเพื่อนพอลงเสร็จปับ๊บฝังกรบเรียบร้อยก็หว่านปุ๋ยเจซิโอมสอีก1ครั้งทีนี้1กํากำมือตอนน่อ1ต้นลงตุง้ลงไปเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็บำรุงต้นตามปกติเลยครับตามตารางที่อยู่ตรงนี้เลยแล้วแต่ว่าเขาอายุขนาดไหนจะว่านปุ๋ยเม็ดในปริมาณเท่าไหร่ต่อต้นดูตามตารางนี้เลยผมไม่พูดตามนะฮะเพื่มเติมพอศึกษาข้อมูลตรงนี้ได้เลยส่วนปุ๋ยน้ำครับช่วงเวลาที่ต้นมันยังไม่ถึงวัยในการออกดอกออกผลแนะนำว่าควรจะใช้คือปุ๋ยน้ำ JC 3 0 1, 1ปุ๋ยน้ำ JC 3 0 1คือปุ๋ยเอาไว บำรุงต้นโดยเฉพาะมันคือปุ๋ยน้ำเพื่อย่นย่อระยะทางต้นไม้มันจะเก็บกักอาหารเอาไว้อยู่ที่ใต้ใบการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเข้าทางใบแสดงว่าเราย่นย่อระยะทางเราจะได้มีปุ๋ยทั้งสองก๊อกคือก๊อกที่มาจากดินกับก๊อกที่มาจากใบนะครับก็ฉีดพ่นไปเลยถ้าทางที่ดี ควรจะใช้ร่วมกับหิ้วครับพืชตระกูลนี้จะใช้หิ้วหนึ่งหรือหิ้วสองก็ได้ถ้าหิ้วหนึ่งก็คือบำรุงต้นบำรุงให้กินปุ๋ยเก่งขึ้น ฮิว2เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือป้องกันเชื้อโรคเชราด้วยตัวนี้ใช้ได้ทั้ง2หฮิวแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกแต่ถ้าเกิดเป็นผมนะผมก็จะเลือกฮิว2เพราะฮิว2อมันครอบคลุมมากกว่าฮิวหนึ่งส่วนมากเขาจะเขาจะใช้กับไม้ลมลุกไม้ที่มีอายุที่สั้นฮิว2เนี่ยเป็นไม้แบบเป็นไม้ยืดตน้นเป็นไม้ที่มีอายุที่ยาวเป็นไม้ที่มีปัญหาเรื่องของเชื้อโรคเชราอยู่เป็นประจำก็ใช้ฮิว2 อันนี้เหมาะกว่าผิวสจะจะขรอบคุมมากกว่านะครับและใช้แอคมีครับผสมใช้แอคมีแค่ผสมฉีดพ่นเดือนละครั้งก็พอนะครับตัวแอคมีนะส่วนปุ๋ยน้ำเนี่ยเราจะฉีดพ่น5วันครั้ง7วันครั้ง15วันครั้ง30วันครั้งแล้วแต่เพื่อนๆเลยซึ่งความถี่ที่น้อยที่สุดคือ5วันครั้งไม่ควรจะต่ากว่านี้ถ้าเกิดต่ำกว่านี้เดี๋ยวปุ๋ยมันจะมากเกินไป ก็ฉีดพ่นแล้วแต่เพื่อนส่วนแอค e มีเนี่ยผสมใช้เดือนละครั้งก็พอนะครับถ้าเกิดว่าใครมีงบประมาณยังคงเหลืออยู่ใช้เดอ h ฮีโรครับ ตัวเดฮีโร่จะช่วยทําให้ต้นไม้เนี่ยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนที่เพิ่มมากขึ้นทําให้ระบบเซลล์ของร่างกายของต้นไม้เนี่ยมันดีมากขึ้นแถมยังมีตัวทําให้เจริญอาหารด้วยนั่นคือวิตามิน B1 ต้นไม้ก็จะเจริญอาหารมากขึ้นภูมิคุ้มกันก็จะแข็งแรงมากขึ้นเติบโตได้ไวมากขึ้นและถ้าเกิดใครมีงบมันเหลืออยู่ก็ให้ใช้พัดวันตัวพัดวันคือกรดอะมิโนโช่วยบำรุงพวกฮอร์โมนสำหรับต้นไม้ แบบเสมือนคล้ายๆเด็กอะะัฮะเด็กกำลังวัยกำลังโตมันก็ต้องมีโฮอร์โ,โมนโกรรฮอร์โมนอะโโนไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเจ้าตัวพัดวันมันจะช่วยกระตุ้นทําให้ระบบโฮอร์โมนของต้นไม้มันดีมากขึ้นมันก็จะทําให้ส่งเสริมในการทํางานในระดับเซลล์ได้ดีมากขึ้นตน้นไม้ก็จะโตวไวเห็นผลได้ไวมากขึ้นก็ใช้ฉีดพ่นแบบนี้ไปก่อนเมื่อพอถึงช่วงวัยที่เขาเริ่มออกดอกออกผลได้แล้วเริ่มเก็บเกี่ยวของผลด้วยผลได้แล้วทีนี้แล้วค่อยสลับกันครับสลับกันใช้สลับกันใช้อย่างไง ก็คือเราก็ต้องบำรุงต้นด้วยแล้วก็ต้องบำรุงดอกผลด้วยซึ่งไม้ประเภทนี้นะฮะมันจะใช้แคลเซียมโบรอนในปริมาณที่สูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันต้องสลับใช้ระหวางปุ๋ย JC3.1 กับ f อพัแล้วก็พัดวันกับพัดถูต้องสลับกันใช้สลับกันใช้ยังไงคือถ้าสมมุติว่ารอบการฉีดพ่นครั้งเนี้ยเราใช้ปุ๋ย j c 3.1กับพัดวันรอบการฉีดพ่นครั้งต่อไปต้องใช้ F ฟพัด กับพัทคูเคยเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า3-1กับพัทวันเนี่ยเอาไว้ทําอะไรส่วนเอฟพัทรับตัวเอฟพัทมันคือแคลเซียมโบรอนมันจะช่วยส่งเสริมทําให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันออกผลได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดคอส่วนพัททูครับตัวพัททูมันจะช่วยส่งเสริมในด้านของคุณภาพครับถ้าอยากได้ปริมาณต้องใช้พัทวันอันนี้คือเพิ่มปริมาณถ้าอยากได้คุณภาพต้องใช้พัททูเพราะพัททูมันคือน้ําตาลทางด่วน น้ำตาลทางด่วนพอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บมันจะกระตุ้นทำให้ต้นไม้เนี่ยดูซึมน้ำตาลเข้าไปสะสมอยู่ในลูกของเขาผลที่ได้มันจึงมีคุณภาพมากขึ้นทั้ง สีทั้งกลิ่นทั้งรสชาติทั้งน้ำหนักมันได้หมดเลยนะครับถ้าเราใช้พัทถูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพัดวันก็ขาดไม่ได้เพราะว่ามันต้องผลิตฮอร์โมนขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นต้องสลับกันใช้ครับงวดนี้ใช้พัดวันงวดต่อไปใช้พัทถูงวดนี้ใช้พัดวันงวดต่อไปใช้พัทถูแบบนี้เป็นต้นค่อยเปลี่ยนกันทีละงวดเพื่อนๆอาจถามว่าแล้วใช้ทีเดียวรวมกันได้เลยไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนําเท่าไหร่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เป็นอันตรายไหมไม่เป็นอันตรายแต่ผมไม่อยากแนนะําาเท่่ไหหรใใ้้ช สลับแบบดีแบบนี้ดีกว่างวดนี้ใช้อย่างหนึ่งโมดอีกโมดหนึ่งใช้อย่างหนึ่งส่วนฮิวส่วนเดอะฮีโร่ส่วนแอกน Hero, ี่ใช้เหมือนเดิมเลยนะครับไม่เกี่ยวข้องกันก็ฉีดพ่นแบบนี้ครับฉีดพ่นไปเรื่อยๆฉีดพ่นเรื่อยส่วนปุ๋ยเม็ดก็ใส่เราจะใส่เดือนละครั้ง3เดือนครั้งได้หมดครับก็ใส่ไปแบบนี้ครับก็บวมุงอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ตามอายุของต้นไม้พอเราะะเราฉีดพ่นนะครับเราควรจะฉีดพ่นให้ไปถึงยอดให้ไปถึงกับใบชั้นที่3าม <men> ไอ้กับใบเก่าที่มันอยู่ชั้นล่างเนี่ยอันเนี้ยมันมันไม่ค่อยกินอาหารแล้วครับมันรอที่จะโรยลาแล้วครับมันแก่แล้วฉีดพ่นให้ถึงกับใบข้างบนจะดีมากเลย <men> <mail> เดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์มันมีเครื่องครับที่ฉีดพุ่งเข้าไปเนี่ย <forest> ควรจะฉีดพ่นให้ไปถึงกับจุงนั้นแล้วจะเห็นผลที่ดีมากขึ้นสําหรับใครที่อยากจะฉีดพ่นปุ๋ยน้ําแบบทางโดรนเราจะคํานวณยังไงดี เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ5 1 0ซีต่อน้ำ20ลิตรหรือถ้าเกิดเป็นเดอะฮีโร่เนี่ยก็คือ1ช้อนตวงต่อน้ำ20ลิตรอันนี้เป็นกรณีที่เราฉีดพ่นแบบตัวโยกแล้วก็เดินฉีดพ่นไปเองแต่โดรนเนี่ยมันจะมีความไวในการฉีดฉีดละองละองมันจะไม่ได้หนามากเหมือนเราฉีดพ่นถ้าเราเดินฉีดพ่นเนี่ยเราจะมีความหนาความบางที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าเราจะเดินเร็วเดินช้าถูกไหม แต่ถ้าเกิดโดนเนี่ยมันเดินอย่างคงที่ครับเพราะฉะนั้นการคำนวณปุ๋ยน้ําที่จะฉีดพ่นทางโดนเราต้องดูก่อนครับว่า1รอบของโดนฉีดพ่นได้กี่ไร่เราก็ใส่ปุ๋ยน้ําในปริมาณนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องคํานวณว่าน้ําในโดนเนี่ยมันมีปริมาณเท่าไหร่ไม่สนใจครับมันอยู่ที่ว่าโดนตัวนั้นเนี่ยวิ่งได้กี่ไร่ซึ่งผมคำนวณไว้นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำนะฮะปุ๋ยน้ำฮิวแอคมี่ตัวพลัสทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะสิบซีซีต่อน,น้งได้เดอะฮีโร่หนึ่งช้อนตวงต่อหนึ่งได้ก็ต้องไปดูว่าโดนตัวเนี้ยมันวิ่งรอบหนึ่งกี่ไร่ถ้ามันวิ่งรอบหนึ่งห้าไร่เราก็ใส่ปุ๋ยน้ำอย่างละห้าสิบซีซีลงไปในโดนแล้วเดอะฮีโร่ห้าช้อนตวงใส่ลงไปในโดนเขาก็จะไปะใส่น้ําให้เต็มปริมาณโดนนั้นเพื่อเมื่ออาจจะดูว่าโห้มันเข้มข้นขนาดนั้นเลอใช่ครับมันอาจจะเข้มข้นครับ เพราะโดนมันวิ่งเร็วมันไม่วิ่งจอ่อมันวิ่งแบบเป็นละอองเป็นละอองไปดังนั้นเราใช้วิธีการนี้ครับในการคำนวณย่าไม่รังนะฮะปุ๋ยน้ำแอคมี่ยิิวพัดอย่างละสิบซีซีต่อหนึ่งไร่ส่วนเดอรฮีโร่หช้อนตวงต่อ1่ไร่โดนตัวนั้นวิ่งรอบ1กี่ไร่ก็ใส่ในปริมาณนั้นได้เลยไม่ต้องดูว่าน้ําในโดนมันมีปริมาตรเท่าไหร่ใช้การตวงแบบนี้ได้เลยครับส่วนปุ๋ยตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง อย่างเช่นปุ๋ยมูลค้างคาว633ทองล้น835หรืออินซีทองล้นมันต่างกันยังไงคุณภาพไม่ต่างกันธาตุอาหารไม่ต่างกัน มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าออปชันเสริมของปุ๋ยแต่ละชนิดหรือคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมันอยู่ที่ว่าต้นไม้ประเภทนี้เนี่ยมันจะเหมาะที่จะใช้ปุ๋ยตัวไหนเป็นพิเศษยกตัวอย่างเช่นอปุ๋ย j c 6 3 3เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีออปชันเสริมพิเศษก็คือมีซิลิก้านาโนมีแคลเซียมในการเคลือบทําให้มันมีคุณสมบัติในการปรับสภาพดินปรับโครงสร้างดินซักดินให้สะอาดกาจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินแถมยังมีเชื้อ จูลินซีครับทำให้การย่อยโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นและยังมีเชื้อไตรโคโดมาเพื่อช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินซึ่งตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ของจอนคอยที่ตัวใหม่เลยส่วนอีกตัวหนึ่งครับคือมูลค้างคา633 633เหมือนกันครับความโดดเด่นความเป็นพิเศษก็คือ มีมูลค้างคาวเป็นส่วนผสมหลักซึ่งมูลค้างคาวนี้นะฮะก็มีธาตุอาหารครบอยู่แล้วและมันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันมีมากเป็นพิเศษนั่นคือกรรมฐานในตัวมูลค้างคาวอยู่แล้วแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ทนร,ร้อนได้ดีจากอิสราเอลนะฮะส่วนทองล้นทองล้นเนี่ยเป็นปุ๋ยห้าพลังมีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือมีกรดฮิวมิกฟูวิกที่จะช่วยทำให้มีการปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานมากขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้เนี่ยคือปุ๋ยกินทนกินนานส่วนทองล้วนอินทรีย์อันนี้คือเป็นอินทรีย์100%ไม่มีธาตุอาหารเป็นส่วนผสมจึงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรียเคมีเป็นอินซีร้อยเร์เซ็เลยสำหรับคนที่เป็นออร์แกนิกแบบ100%อยากจะได้แบบออร์แกนิกนะครแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ มีส่วนผสมของมูลสาต่างกับปุ๋ย j c 6 3 3อันนี้จะใช้กากอาหารคนในการเป็นวัตถุดิบเพื่อทำปุ๋ยเพราะฉะนั้นจะมีปุ๋ย JC 63 3อย่างเดียวที่ได้ขึ้นทะเบียนเครื่องหมายฮาลาลได้ทั้งหมดทั้งหมดนี้คือมันมีค่าเท่ากันหมดเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้ประเภทอะไรส่วนประเภทของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ยี่ห้อด้วยกันนะครับคือ JC301 อันนี้เอาไว้บำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากกับ F+ plus a a เซ i u m b บ r อนอีกค่ายหนึ่งเป็นค่ายของทองล้นทองล้นเขาก็มีปุ๋ยน้ำของเขาเหมือนกันนะครับนั่นคือ JC g r o 1อันนี้ก็บำรุงต้นบำรุงแบบบำรุงรากนะครับกับ JC g r o 2 อันนี้บำรุงดอกผลแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแต่ลักษณะคือเท่ากับมันคือปุ๋ยน้ำเหมือนกันเพียงแค่แตกต่างตรงที่ว่าคนละค่าย3 0 1กับเอฟพัเนี่ยอันนี้เป็นค่ายของ1นึ่งยินซีดินเจซิอโกเนี่ยเป็นค่ายของทองล้นนะครับส่วนกรดอะมิโนฮะพัดวันพัททูพัดวันคือกรดอะมิโนก็จะเท่ากับกรดวันกรดวันกับพัดวันคือกรดอะมิโนเหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งคือน้ําตาลทางด่วน พัททูวำรุงดอกวำรุงผลพัททูตัวนี้ก็จะเท่ากับโคดทูนะฮะพัทวันพัททูเป็นค่ายของ JC633 ส่วนโคดวันโคดทูเป็นค่ายเดียวกันกับมูลค้างคาว633คุณลักษณะความสามารถไม่แตกต่างกันนะฮะซึ่งไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากค่ายไหนหรือตัวไหนก็ตามนะฮะไม่มีตัวไหนเหนือกว่าตัวไหน แต่เพียงแค่ว่าตัวไหนมันจะเหมาะกับต้นไม้ที่เพื่อนกําลังใช้อยู่เท่านั้นเองบางอย่างเหมาะกับต้นไม้แบบนี้บางอย่างก็เหมาะกับต้นไม้อีกอย่างหนึ่งคือดีอดีเท่ากันหมดแต่ต้นไม้นั้นๆจะเหมาะสมกับตัวไหนมากกว่ากันมันขึ้นอยู่กับคุณลักษณะพิเศษที่แตกต่างกัน ของผลิตภัณฑ์แต่ละค่ายอันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกันแบบหลังไม้ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับต้นไม้อะไรแล้วผมแนะนําตัวไหนเป็นพิเศษแต่ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันใช้กันได้หมดที่เราเห็นรีวิวในตามอินเทอร์เน็ตอ่ะถามว่ามันจริงไหมมันถูกต้องไหมถูกต้องมันจริงมันใช้ได้กันหมดแต่อันไหนมันจะเหมาะและคุ้มค่ามากกว่ากันเท่านั้นเองอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของที่มันเหมาะสมมากที่สุดเพราะผม ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้แล้วแล้วก็เห็นผลจริงๆจะได้เกิดความประทับใจมากที่สุดแล้วก็จะได้กลับมาซื้อซ้ําสินค้ากับผมนั่นเองส่วนฮิ้วฮิ้วจะมีอยู่4สูตรด้วยกันนะฮะตัวฮิ้วเนี่ยมันคือไคโตซานนะครับไคโตซานเป็นพอลิเมอร์ธรรมชาติ100%เซนะครับอันนี้เป็นออร์แกนิกผลิตมาจากเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปูเปลือกปลามหมึกนะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยกินปุ๋ยเก่งขึ้นจเจริญอาหารมากขึ้นแล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราได้ดีได้ดีอีกด ฮิวเนี่ยจะมอยู่4สูตรครับก็คือฮิ้วหนึ่ิว2หิ้วสาว4ิ้ว1สําหรับไม้ล้มลุกเน้นเรื่องของการเติบโตไวนะครับกินปุ๋ยได้เก่งฮิ้ว2จะเพิ่มเติมเรื่องของการกําจัดเชื้อโรคเชื้อราเคลือบเชื้อโรคเชื้อราโดยเฉพาะ เหมาะสําหรับไม้ยืนต้นนะครับหิ้วสาอันนี้เป็นไคโตซานสํา,สารสหรับสัตว์น้ําก็ทาให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยจเจริญอาหารมากขึ้นกําจัดเชื้อโรคเชื้อราทั้งในตัวของสัตว์น้ําแล้วก็ดักจับเชื้อโรคเชื้อราและสารพิษที่อยู่ในน้ําอีกด้วยและหิ้วสี่นะฮะเป็นไคโตซานสําหรับสัตว์บก นะครับก็ทาให้สัตว์ของเราเนี่ยกินอาหารเก่งขึ้นเจริญอาหารมากขึ้นแล้วก็กําจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเขาที่วิวเนี่ยจะทําให้สุขภาพของต้นไม้และสัตว์ดีขึ้นสีสวยขึ้นขนงามมากขึ้นกําจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เจริญอาหารด้วยก็บํารุงเปประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์หรือว่าสนใจเรื่องของปุ๋ยของจรคอยข้อมูลของจรคอยอยากจะสั่งซื้อปุ๋ยของจรคอยก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ